เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้สวยด้วยถูกด้วยครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้ราคามอไซค์ครับ เป็น Toyota Corona เป็นตัวท้ายแยกครับ คันนี้ปี เก้าหก เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย cc เกียร์ธรรมดานะครับ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างครับ โดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ คันนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆถึกถึกทนครับ คันใหญ่กว้างขวางนั่งสบาย ราคาไม่แพง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พิกัดดูรถอยู่หล่มสักเพชรบูรณ์ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง โดยรวมแล้วยังสภาพโอเคครับ พร้อมใช้งานสมบูรณ์ รถเดิมๆ ภายในยังสวย แผงประตูไม่แตกหักชำรุดครับ หน้าต่างไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เกียร์ธรรมดา เบาะด้านหลังมีปีกตะเข็บบ้างครับ ขาดตะเข็บเนี่ยนะครับ เราทำความสะอาดนิดหน่อยก็สวยเลยครับ กับราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ